จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม N94 คุณจะได้ลดอีก 6%ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel iNat94 FIFA 16 Squad Builder ตอนต่อไปเลยนะครับ แล้วสำหรับ Squad Builder วันนี้ ผมมีในลีก BBVA ให้ทุกคนนะครับ ในลีกสเปน เริ่มจากกองหน้าของผมก่อนเลยนะครับ ผมมีอาดารุสไอตัวนี้ผมคิดว่าได้แค่โมง ถ้าผมไม่ผิดนะ ได้แค่โมงครับอาดารุส ปีกซ้ายผมมีฮาเมสไม่ใช่ฮาเมส เฮเซวอดริเกสปีกขวาฟิกูลี่ตรงกลาง 3 ตัวนะครับ ผมมีคาสเมโรโควาคิช โคชโคเวียกกองหลังของผมนะครับ ผมมีทรัมเมลีนัส ใครวะ มาเทีย ลาปอเต้ดิมาคอสแล้วก็อยู่ในโกคลาวดิโอบราโวนะครับ มาครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าทีมนี้นะ มันจะ work หรือว่าเข้าขาด้วยกันหรือเปล่าครับ เจอแล้วครับคนแรกของเราวันนี้เขามี what the fuck ครับ Daniel Sturridge ราฮิมสเตอร์ลิง in form โบลาซี in form ชิเคลี่ in form ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วเว้ย สวยงาม โอ้โหย จาน สวยงาม บุลี่ โอ้โหย เห็นแล้วครับ โน จุดโทษครับ จุดโทษครับผมมันสไลด์ โอ้โห ผมนึกว่าผมยิงผิดคาสเมโร่ครับ ใบแดงด้วย ใครวะ โดนใบแดง โอ้โห อับดูรัมมัน บับบ้า จากเชลซีเองนะครับ แบ็กซ้าย โคชโคเวียก โคชโคเวียกเรียบร้อยเว้ย1-0แล้วครับ สู้กับทีมนี้ แล้วก็คนนี้นะครับ เขาเล่นกัน2คน2รุม1อ่ะ ผมเล่น1คน ผมก็เล่นเอง ก่อนผมจะเริ่มเล่นเกมอ่ะ ผมเห็นเขามีเพื่อนเล่นด้วย มันจอยด้วยครับ โควาคิช โควาคิช ยิง เห็นแล้ว เฮเซโอ้โห เฮเซมึงทำอะไร โอ้ยผิดพลาดนะผิดพลาดนะ อัตโตริส โอ้โหอัตโตริส สวยงาม โอ้โห เปิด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  เปิดนี่เลย เฮ้ย โอ้โห อัดเดลุอิสทำไมมันไม่มองวะ โอเค สวยงาม โอ้โห อัดเดลุอิส อัดเดลุอิสโอ้โห โดนคาน โอเค หลุด มันมาเหรอเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห no way คาสเมโลโอ้โห คาสเมโล อัดเดลุอิส อัดเดลุยจัน จุดโทษอีกแล้วครับต้องจุดโทษ ผมเพิ่งจะยิงอ่ะ กดปุ่มยิงมันกำลังชักว่าวอยู่อะไรมันไม่รู้ครับเดี๋ยวดู มันล็อกขากันครับล็อกขากัน อัดดูริสโคเชลนี่โดนเลย จุดโทษ โคชโคเวียก
Check this out.
สวยงาม2จุดโทษนะครับ ผมมีโอกาสเยอะกว่าเขานะเขายังไม่ได้ยิงผมสักเม็ดเลยครับ ไม่ได้ on target หรือว่าไม่ได้ยิงหรืออะไรเลยนะครับ กองหลังทีมผมก็โอเคอยู่ครับเอา half time rage quit ครับ half time rage quit bye bye เลยเว้ย เกมที่ 2 ของเราวันนี้นะครับเขามี เดพายเอริกเซนวิลเลียนจอร์แดนเฮนเดอร์สันวันยาม่าเฟร์นันดิเนียคลิชีมังกาลาอโครา คาร์วอลเกอร์แล้วก็โจฮัตอยู่ในโกนะครับไม่โหดเหมือนทีมแรกที่ผมเจอแต่ทีมแรกมันโหดแต่มันสู้ผมไม่ได้ครับมัน rage quit ไปเลย half time เดี๋ยวดูกันครับว่าผมจะชนะเกมนี้ได้หรือไม่แล้วคนนี้เก่งหรือไม่ โอ้เฉียด โอ้แม่งชนเลย หัวแดงมาเทียวครับรู้เลย ทำไมมันว่าวกันวะ ยิงเลย โอ้โห holy shit holy shit เดพายวะ อะไรจ๊ะ เฮเซ่ เฮเซ่สกิลนิดนึง โอ้โหจะยิงว่ะ เฮ้ย โควาคิช1-0แล้วครับ ทีม BBVA ก็เล่นโอเคอยู่นะครับไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่ขนาดเก่งขนาดนั้นเลยใช่ป่ะเพราะทีมนี้ประมาณ 15,000 เองอะครับ แต่เล่นโอเคอยู่ครับ โควาคิชเรียบร้อย เฮเซ่โรดริเกส เสียบ โอ้โหมันใกล้โกอ่ะ สวยงาม โอ้โหจาน วิกเตอร์วันยาม่าครับ ใบแดงหรือเปล่า เหลืองครับ กองหลังของผมครับ77ฟรีคิกลองดูดิ โอ้ย โอ้ย ฟิกูลี่โอ้โห โควาคิชโอ้ สวยงาม โควาคิช อีกแล้วเว้ยคาสเมโล คาสเมโลมัน back up โอ้โห มันถอยหลังครับมัน back up อะ ปล่อยช่องให้คาสเมโลยิงครับเมื่อกี้ Rage Quit อีกแล้วครับ2เกมรวดเลยเว้ยกูจะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยหมดเกมจบเกมเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมนี่เกมที่3แล้วนะครับเขามี โอ้โหโรเนมาอัตรุสเหมือนผมครับ ฮอลค์โคเก้เพเรสมาเทีย เดียโกอัลเวสแค่นั้นครับ เกาหลีแบ็คขวาไม่รู้จักครับเซลบรอนซ์ไม่รู้จักครับ แต่ผมชนะมาแล้วครับ2เกมรวด Rage Quit ทั้งคู่เลยครับหวังว่าเกมนี้ ไม่อยากให้ Rage Quit อะแต่ผมว่ามันต้อง Rage Quit แน่นอนถ้าผมนำโอ้ย เฮ้ย อัตรุส What the fuck เฮ้ยสวยงาม1แล้วเว้ย โอ้โห โอ้โห 1-0แล้วเว้ยอาดารุสครับ อาดารุส สวยงามสามเหลี่ยมด้วยอ่ะ โอ้โหยิงคมว่ะ โอ้โหเสียบ เห็นแล้ว โควาคิ โกลาโซ ง่ายๆครับโควาคิช ไอคนนี้เก่งอยู่ครับ ปัง เรียบร้อย เห็นแล้ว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  โอ้โห ยิงคมมากครับไอ้คนนี้อาตารุส มันไม่เร็วแต่มันยิงคมครับ ดู มัตเชียครับมัตเชีย ไม่ทันอ่ะขนาดมัตเชียไม่ทันมันไม่เร็วนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าคนนี้ไม่เร็ว สวยงาม โอ้โห นำอยู่ครับ3-0ไอ้คนนี้มันไม่ได้บุกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสเตตกันนี่เลยครับยิงครั้งเดียวไม่ตรงกรอบผมยิง8ตรงกรอบ4เข้าโก3ก็โอเคครับ ยิงไกล โอ้โห ขอร้องขอร้องมง เอ้ามึงไม่โดนบอลเลยนะ เฮเซ่ เฮเซ่สวยงามเพื่อน เฮเซ่ตัดเข้ามาข้างในครับ เฮเซ่ โอ้โห ปุช โหเต็มข้อสามเหลี่ยมครับสวยงามมาก เฮเซ่โรดริเกสหลุดครับหลุดครับอาดารุสอยู่ไหนครับคุณเก่งบนแอร์ มาเลยครับ 5-0 เลยเว้ย 5-0 เลยเว้ย อาดารุส ปังโอ้โห power header ครับ power header อาดารุส เฮ้ยมันออกครับ มันออกโกมันออกจากลานมาครับผมเห็น ออกจากเส้นโกอ่ะผมก็เลยยิงเลยอาดารุส สุดยอดสุดยอดอาดารุส เสียบผิดครับ เสียบผิดครับ อาดารุสโอ้ย สวยงามเลย มานี่เดี๋ยวซัดไกล สวยงามครับ3เกมชนะรวดเลยกับทีม BBVA ถูกของผมนี่นะครับราคาประมาณ 15,000 โอเคครับพี่ๆน้องๆก็สำหรับลีก BBVA Squad Builder ของผมจบไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับก็ทีมนี้ ผมโอเคผมเก็บไว้แน่นอนครับทีมนี้ผมสร้างมา 15,000 ถูกเองครับผมก็เลย ไม่น่าขายผมจะเก็บไว้แล้วก็สร้างทีมเพิ่มเติมอะไรเก่งๆขึ้นแค่นี้ครับไม่มีปัญหาแค่15,000 coin เองอย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ด้วยนะครับถ้าอยากติดตาม FIFA 16 วิดีโอของผมอะครับในตอนต่อไปกันแล้วมาพบปะกับผมได้ด้วยนะครับที่ในเพจ inat94 ลิงก์ของผมอะครับจะอยู่ข้างล่างเลยแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ โลกแบบสวยๆงามๆครับ